เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ท่านนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมๆกับได้มีการประชุมปรึกษาหารือนะครับที่เราเรียกว่าการปรึกษาหารือประจำปีนะครับซึ่งโดยเจตนารมณ์ก็คือว่าต้องการที่จะให้นายกรัฐมนตรีของไทยและนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนั้นได้พบปะกันทุกปีนะครับเพื่อหารือข้อราชการในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีความใกล้ชิดนะครับแล้วก็มีประเด็นในเรื่องของความร่วมมือทางด้านต่างๆค่อนข้างมากนะครับ การปรึกษาหารือครั้งนี้ความจริงแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเรียกประจำปีนะครับแต่ว่าในปีก่อนก็ไม่ได้มีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เป็นการพบปะครั้งสำคัญรวมทั้งท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและผมนั้นก็เพิ่งเข้ามารับหน้าที่ ในช่วงปีนี้ด้วยนะครับ การพบปะกันนั้นหัวข้อที่ได้มีการหารือนั้นก็จะครอบคลุมทั้งในเรื่องของความมั่นคงและในเรื่องของเศรษฐกิจและความเชื่อมโยงทางด้านต่างๆที่น่ายินดีก็คือว่าในการพบปะกันครั้งนี้ครับได้มีการเอาข้อตกลงนะครับหรือการเจรจาต่างๆเนี่ยซึ่งค้างค้างอยู่มาเป็นเวลาพอสมควรในหลายๆเรื่อง นะครับและผมกับท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเห็นพ้องต้องกันครับว่า สิ่งที่มีการเจรจาในเรื่องความร่วมมือในเรื่องบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู หรือ ข้อตกลงที่เรียกชื่ออื่นๆนะครับที่ค้างอยู่นั้นเนี่ย จะดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับคือจะทำให้ทันก่อนการประชุมในปีหน้าที่มาเลเซียนะครับซึ่งผมก็จะเดินทางไป อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าข้อตกลงนั้นครอบคลุมมากนะครับในเรื่องของทาง ความมั่นคงนั้นก็จะมีความร่วมมือที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่เป็นเรื่องของปัญหาอาชญากรข้ามชาติหรือปัญหาที่เป็นปัญหาที่มีลักษณะการข้ามพรมแดนมาเช่นข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ นะครับซึ่งก็จะครอบคลุม นะครับในหลายๆเรื่องด้วยกัน ไปจนถึงเรื่องของการ ร่วมมือกันในเรื่องของการข่าวนะครับเพื่อป้องกันในเรื่องของปัญหาอาชญากรรมยาเสพติดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า จะมีการนำเอาระบบฐานข้อมูลในเรื่องของบัตรประชาชนของทั้งสองประเทศเนี่ยครับ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนั้นก็ยังมีปัญหาในเรื่องของคนสองสัญชาตินะครับที่ข้ามกลับไปกลับมาแล้วก็ใช้สัญชาติไทยเวลาอยู่ฝั่งนี้สัญชาติมาเลเซียเวลาข้ามพรมแดนไปนะครับก็ทำให้การติดตาม ผู้ที่กระทำความผิดในหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับมีความยากลำบากแต่ว่าการตกลงที่จะใช้ฐานข้อมูลร่วมกันนะครับก็จะทำให้การติดตามบุคคลเหล่านี้และก็การแก้ไขปัญหาเรื่องของบุคคลสองสัญชาติเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นยังมีความตกลงที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนสินค้าหรือว่าการเดินทางผ่านแดนนะครับไม่ว่าจะเป็น ระหว่างสองประเทศด้วยกันเองหรือข้ามไปสู่ประเทศที่สามนะครับก็จะได้มีการ เร่งรัดในเรื่องของข้อตกลงความร่วมมือเหล่านี้เพื่อที่จะสามารถลงนามได้ในปีหน้า ในทางด้านของการศึกษาก็เช่นเดียวกันนะครับจะมีในเรื่องของความตกลงที่เกี่ยวข้องกับ การอุดมศึกษาจะมีข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกีฬาข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนนะครับซึ่งจะนำไปสู่การแลกเปลี่ยนความร่วมมือนะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ของการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องประชาชนของสองประเทศเนี่ยเข้าหากันให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น แต่ว่าแน่นอนที่สุดครับปัญหาหนึ่งซึ่งได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากการเดินทางมาเยือนของนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็คือการจับตาดูเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องซึ่งไม่เพียงแต่ประเทศไทยประเทศมาเลเซียแต่ว่านานาชาติก็ให้ความสนใจในเรื่องของท่าทีในเรื่องนี้โดยเฉพาะก่อนหน้านี้มีการแสดงความคิดเห็นของทั้งนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและของผมเองที่เกี่ยวข้องกับแนวทางการแก้ไขปัญหา อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าทั้งในการที่มีการประชุมร่วมกันนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมีการประชุมในคณะใหญ่ ระหว่างรัฐมนตรีของสองฝ่ายเนี่ยได้มีการพูดคุยกันในกลุ่มเล็ก ผมก็ได้อธิบายถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆที่รัฐบาลไทยกำลังดำเนินการอยู่โดยเฉพาะการมุ่งเน้นในเรื่องของกระบวนการการพัฒนาการมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างความยุติธรรม นะครับซึ่งเป็นแนวทางซึ่งเปลี่ยนแปลงมาจากการดำเนินการในอดีตอย่างไร รวมไปถึงการที่ เราได้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นสามารถมีส่วนร่วม สามารถที่จะรักษา อัตลักษณ์วิถีชีวิตความเป็นอยู่ความเชื่อวัฒนธรรมของเขาได้นะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนั้นได้ยืนยันครับว่า ปัญหาที่ พูดถึงกันอยู่ทั้งหมดนั้นเนี่ยมาเลเซียถือว่าเป็นปัญหาภายในประเทศของเรา นะครับแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาทั้งหลายเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับเราในการที่จะตัดสินใจนะครับแต่การรับฟังแนวทางที่รัฐบาลไทยกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้เนี่ยท่านก็ได้แสดงออกว่าท่านเห็นด้วยนะครับว่าแนวทางที่ทำนี้น่าจะเป็นแนวทางที่ถูกต้อง และก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือตามที่เราจะร้องขอนะครับแน่นอนในแง่ของเรื่องของการข่าวในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการไม่อนุญาตให้คนกระทำความผิดเนี่ยนะครับ ไป ดำเนินการเนี่ยก็ไปดำเนินการอะไรในพื้นที่มาเลเซียนั้นท่านได้ยืนยันอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าตรงนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับขณะเดียวกันก็มีการทำความกระจ่างครับว่าก่อนหน้านี้มีการพูดถึงว่าท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียไปแสดงความคิดเห็นว่า อยากจะให้มีเรื่องของการปกครองลักษณะที่เป็นพิเศษนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านหมายถึงก็คือการ กระจายอำนาจหรือการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับส่วนรูปแบบจะเป็นอย่างไรตราบเท่าที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญของประเทศไทยนะครับกฎหมายไทยนะครับก็เป็นสิ่งที่ถือว่าสอดคล้องต้องกันในเชิงความคิดนะครับที่จะยอมรับกันได้ทุกฝ่ายนะครับนอกจากนั้นนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเองก็ยังได้แสดงออกชัดเจนนะครับว่า ต้องการให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ประนามความรุนแรงนะครับแล้วก็ มีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันพัฒนานำความสงบนำความสันติสุขมาสู่พื้นที่ดังกล่าวนะครับที่พิเศษในการเดินทางมาครั้งนี้ก็คือว่าท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็ได้เดินทางลงไปที่จังหวัดนราธิวาสพร้อมกับผมนะครับแล้วก็ได้ไปทำพิธีในการเปลี่ยนชื่อ สะพานนะครับที่ข้ามแม่น้ำโกลกนะครับเป็นสะพานมิตรภาพนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังได้มีการไปเยี่ยม นะครับโรงเรียนนะครับเพื่อดูโรงเรียนการสอนสองหลักสูตรนะครับซึ่งเป็นการ แสดงออกให้เห็นถึงการความพยายามของเรานะครับและความจริงก็เป็นโรงเรียนของทางเอกชนนะครับที่จะพยายามพัฒนาการศึกษาให้กับเยาวชนนะครับโดยเปิดโอกาสให้มีหลักสูตรที่มีความหลากหลายนะครับมีการสอนภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษามาลายูภาษาอาหรับิกนะครับ อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับนอกจากนั้นยังได้มีโอกาสได้ชม โครงการที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์พื้นเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในส่วนของ โครงการในตามพระราชดำรินะครับหรือในส่วนของหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับโดยสรุปแล้วการเดินทางมาครั้งนี้นะครับได้มีส่วนสำคัญในการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศมาเลเซียนะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญด้วยในการที่จะมีกรอบความร่วมมือกันในการช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆรวมไปถึงมุมมองที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราด้วย นะครับ